Stop me! You three
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆพี่เอกนะครับจากช่อง KHUNEGG คือในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเจาะตัวอย่างใหม่อะลาดินนั่นเองวู้ฮู้ ใกล้ฉายเข้ามาทุกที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 แล้วนะครับสำหรับอะลาดินฉบับคนแสดงนั่นเองหลังจากที่ทางดิสนีย์นะครับปล่อยตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเรียกน้ำย่อยไปเมื่อสักพักใหญ่ๆตอนนี้นะครับถึงเวลาปล่อยตัวอย่างแบบจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยจากตัวอย่างใหม่ล่าสุดนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าอะลาดินฉบับนี้เนี่ยได้ถอดแบบมาจากเวอร์ชันแอนิเมชันที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากๆโดยนำฉากมาสร้างใหม่ในรูปแบบคนแสดงรวมถึงบทเพลงมุกตลกความขี้เล่นของยักษ์จินนี่ที่นำมาใส่ในเวอร์ชันนี้ด้วยครับ
Hey, can you make me a prince?
There is a lot of gray area in make me a prince. I could just make you a prince.
Oh, no.
Y'all see my palace?
เอาละครับผมโดยเรื่องราวในตัวอย่างนี้นะครับจะเปิดฉากมาด้วยอะลาดินเนี่ยกำลังกระโดดโลดโผนอยู่ในตลาดอันแสนวุ่นวายซึ่งเขานะครับกำลังหนีการไล่ล่าของทหารพร้อมๆกับเจ้าลิงอาบูสหายคู่ใจที่กระโดดลงมาเคียงข้างกายเขานะครับและหลังจากนั้นนะครับอะลาดินเนี่ยก็ต้องตะลึงงันเมื่อพบกับสาวปริศนาสุดงดงามที่กลางตลาดซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากเจ้าหญิงจัสมินของเรานี่เอง ฉากนี้หากเป็นแฟนแอนิเมชันจะต้องจดจำได้เลยว่ามันคือฉากในบทเพลง One Jump Ahead
ฉันโดดได้ลำนักกว่ามาเร็ว ฉันโลดอุดในก็ไม่ทัน แล่นก่อนก่อนภัยจะมาถึงตัว ไล่กวดยังไงก็ไม่ทัน ฉันจะลงไปจากตรงนี้เลยทางที่จะลบพ้นภัย คือกระโดดลงไปเดี๋ยวนี้
และตัวอย่างนะครับตามมาที่ภาพพ่อมดจาฟาตัวร้ายของเรื่องเขาได้หลอกล่ออะลาดินนะครับให้เข้าไปเอาตะเกียงในถ้ำสิงกลางทะเลทรายซึ่งที่นั่นแหละครับที่อะลาดินนั้นได้ถูตะเกียงและปลดปล่อยวิญญาณของยักษ์จินนี่ออกมาพร้อมกับได้พรสามประการ
O great one who summons me, I stand by my oath, loyalty to wishes three.
ซึ่งในถ้ำนี้นะครับยักษ์จินนี่เนี่ยได้อวดสรรพคุณต่างๆนานาโดยการร้องเพลง Friend Like Me ตามแบบต้นฉบับของแอนิเมชันด้วยโอ้โหดูถึงตอนนี้เนี่ยแค่ตัวอย่างผมก็ขนลุกแล้วครับ ส่วนยักษ์จินนี่ในเวอร์ชันนี้นะครับนำแสดงโดยวิลสมิธยังมีร่างเป็นสีฟ้าตามเดิมแต่ในบางครั้งนะครับเขาก็แปลงร่างเป็นร่างคนได้ด้วยนะตัดมาฉากที่อะลาดินนะครับขอพรข้อแรกให้เขากลายเป็นเจ้าชายอาลีเพื่อจัดขบวนขันหมากสุดอลังการไปสู่ขอเจ้าหญิงจัสมินและก็ฉากต่อไปนี้นะครับที่ทำเอาผมขนลุกเวอร์เลยตอนได้ดูครั้งแรกมันก็คือฉากนี้เลย
Don't you dare close your Hold your breath, it gets better.
ฉากที่อะลาดินกับเจ้าหญิงจัสมินนะครับขี่พรมวิเศษเหาะชมโลกในเพลง A Whole New World พร้อมกับตัดภาพไปที่การผจญภัยต่างๆและการแย่งชิงบัลลังก์ของจาฟาและความอลังการของ production ของทางดิสนีย์ที่ไม่เคยจะผิดหวังเลยจริงๆครับ อะลาดินฉบับคนแสดงนี้นะครับจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า นี้อย่าลืมไปดูกันเยอะๆด้วยนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทันทีที่ผมลงคลิปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะสวัสดีแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ